การรับขัน
อืมอืมอืม
รับครู
อืมอืม
รับขันครู
อืมอืมอืม
สิ่งเดียวกันไหมครับ
การรับขัน
ครับ
อ่าบางทีเราต้องดูว่าขันนี้เพื่ออะไรอย่างขันห้า
ครับ
อ่าขึ้นกรรมฐาน
ครับ
ครับ
อ่าเรารับมาแล้วเราถือว่าเป็นกรรมฐานอย่างทางเหนือก็เวลาขึ้นกรรมฐานจะรับขันห้าขันห้าก็คืออ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่าเสร็จแล้วอสมถะกับวิปัสสนาและอีกอันหนึ่งก็พ่อแม่
อืม ครับ
อ่าครูบาอาจารย์อย่างนี้เป็นต้น
ครับ แปลว่าเป็นการระลึกถึง
เป็นการระลึกถึงคุณ
คุณ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ของครูบาอาจารย์
ครับ อ
เหมือนกัน
เหมือนืกันก็เหมือน
ม
เออ
กับโยมเป็นนักเรียนใช่ไหมอนุบาลโยมก็ทำพานครูอันนั้นก็คือเอาพานอ่าไปมอบให้ครู
ครับครับ ครับ ผมเห็นหลายคนบางทีแบบรับขันกลับมาแล้วชีวิตคุณจะไม่ป่วยชีวิตคุณจะหายดี
อ่า อ่า
ซึ่งครูบาอาจารย์ลักษณะนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน เอ่อ คนที่เป็นร่างทรง คนที่แบบมีสำนักลักษณะแบบนี้ช่วยได้ไหม
แต่อย่างถ้าครูผีก็จะกลายเป็นผีครูพระก็จะมีแต่พระโยมเข้าใจ
อืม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 
อืม
ไหม